ช็อกโลกฟุตบอล มูรินโญ่กำลังจะกลับเรอัลมาดริด หรือจริงๆ แล้วเปเรซแค่คิดถึงคนเคยด่าแทนตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่โลกฟุตบอลเริ่มสงบ ขอโทษครับ เราคิดผิดตั้งแต่เปิดข่าวแรก เพราะอยู่ดีๆ ชื่อของโชเซ่ มูรินโญ่ก็โผล่ขึ้นมากลางสเปน พร้อมพาดหัวที่อ่านแล้วต้องขยี้ตาแรงกว่าตอนเห็น วี เอ อาร์ ไม่เช็คลูกแฮนด์บอล มูรินโญ่อาจกลับมาคุมเรอัลมาดริดอีกครั้ง ใช่ครับ คนเดิม คนที่เคยทำเอลกลาซิโกกลายเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี คนที่เคยทำให้เป๊ปกวาดิโอลาหัวร้อน และคนที่ทำให้ผู้ตัดสินสเปนต้องซื้อยาพาราเป็นลังๆ เปเรซคิดอะไรอยู่ หรือแค่คิดถึงคนรับแรงด่า ตามรายงานของอัลเฟรโด เรลาโยจาก เอ เอส และรายการเอลปาติดาโซเดโคเปยืนยันตรงกันแบบไม่ได้นัดหมายว่า ฟลอเรนติโน เปเรซกำลังพิจารณาดึง The Special One กลับมานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดอีกครั้ง เหตุผลเหรอ ง่ายมากครับ เพราะตอนนี้มาดริดอยู่ในสภาพที่เรียกว่า แพ้ทีมเล็กแบบไม่เกรงใจราคา transfer market ตกรอบโกปาเดลเรด้วยน้ำตา ปลดโค้ชทั้งโค้ชชั่วคราว แฟนงง บอร์ดงง นักเตะงง และใช่ ชาบี้อลองโซโดนปลดเรียบร้อย ส่วนอัลบาโรอาเบโลอาก็ขึ้นมาขัดตาทัพแบบ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหาคนจริง เก้าอี้อาเบโลเท่ากับเก้าอี้ทับ มูรินโญ่เท่ากับโซฟาหนังตัวใหญ่ แหล่งข่าวใกล้ชิดเปเรสบอกชัดว่าอาเบโลอาเป็นเพียงทางแก้ขัด แปลเป็นภาษาคนดูบอลคือ เอ็งนั่งไปก่อน เดี๋ยวพี่หาคนมาด่ากรรมการแทน และคนที่เปเรซคิดถึงมากที่สุด ไม่ใช่ใครอื่น โชเซ่ มูรินโญ่ชายคนเดียวที่สามารถด่าทุกอย่างแทนบอร์ด ปกป้องนักเตะแบบพ่อปกป้องลูก และทำให้ความพ่ายแพ้ดูเหมือนสมคบคิดระดับจักรวาล แผนลับทำตัวมีปัญหาที่เบนฟิก้าเพื่อโดนไล่หรอ ข่าวลือที่โคตรกวนคือ มีคนมองว่ามูรินโญ่กำลังตั้งใจสร้างปัญหากับเบนฟิก้า เพราะอะไร เพราะสัญญาของเขามีเงื่อนไขสุดคลาสสิก หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก ทั้งสองฝ่ายสามารถยกเลิกสัญญาได้ภายใน สิบ วัน และถ้าเบนฟิก้าทนไม่ไหวก่อน มูรินโญ่เท่ากับว่างงาน เปเรสเท่ากับโทรศัพท์สั่น เรอัลมาดริดเท่ากับ welcome home ล่าสุดเบนฟิก้าเพิ่งแพ้ปอร์โต้ ศูนย์หนึ่ง ตกรอบบอลถ้วย บรรยากาศเริ่มเหมือนหม้อแกงที่กำลังเดือด เรลาโยฟันธง คนนี้แหละที่เปเรสรักจริง เรลาโยพูดไว้แรงมากว่า มูรินโญ่คือคนนอกไม่กี่คนที่เคยทำให้ฟลอเรนติโน เปเรสพอใจในรอบ ยี่สิบ ปี ไม่นับซีดาน เพราะนั่นมันลูกหลาน แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ เปเรสไม่ค่อยเชื่อใคร แต่ถ้าเป็นมูรินโญ่อนุญาตให้ดื้อได้ ย้อนอดีต มูรินโญ่ยุคแรกกับเรอัลมาดริด หลายคนอาจลืมไปแล้วว่ามูรินโญ่เคยทำอะไรไว้บ้างกับเรอัลมาดริด ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม แชมป์ลาลีกา แชมป์โกปาเดลเร สร้างทีมที่ไม่กลัวบาร์ซ่า แม้ฟุตบอลจะไม่สวย แต่ผลลัพธ์คือแทงบาร์เซโลนาของเป๊ปได้จริง ยุคนั้นคือยุคที่ถ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไร ขอชนะก่อน แล้วถ้ากลับมาจริงจะสู้ใคร ปัจจุบันศัตรูเบอร์หนึ่งไม่ใช่เป๊ป แต่คือบาร์เซโลนาของฮันซิฟลิก ทีมที่เพรสจัด วินัยสูง เล่นเหมือนหุ่นยนต์เยอรมันกินทาปาส และเปเรซคิดว่ามีแค่มูรินโญ่เท่านั้นที่สามารถรับมือกับบอลแบบนี้ได้ ด้วยแท็กติก ยุทธวิธี และปาก แล้วถ้ามูรินโญ่กลับมาจะเกิดอะไรขึ้น ลองจินตนาการดูนะครับ แถลงข่าวนัดแรก ดราม่าระดับชาติ นักข่าวโดนสวนทุกคำถาม กรรมการโดนเพ่งเล็ง นักเตะบางคนคือลูกรัก นักเตะบางคนคือนั่งดูจากม้านั่งสำรองยาวๆ แต่แฟนบอลมาดริดจะได้อะไร ความมั่นใจ ความดุดัน ความบันเทิงระดับละครหลังข่าว สรุปแบบคนดูบอลจริง ข่าวนี้อาจยังไม่เกิด แต่อย่าลืมว่าฟุตบอลกับมูรินโญ่ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขากลับมา มันจะไม่ใช่การเปลี่ยนโค้ช แต่มันคือการคืนชีพของยุคดราม่า การกลับมาของคนที่โลกฟุตบอล รักก็รัก เกลียดก็เกลียด และถ้าวันหนึ่งเราได้ยินประโยคนี้อีกครั้ง I am Jose Mourinho บอกเลยครับ ลาลีกาจะไม่สงบอีกต่อไป